ค่ะ ตัวต่อมานะคะ เป็นเครื่องผสมอาหารยี่ห้อ Electrolux ค่ะ หน้าตากล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันดีกว่าค่ะ และนี่คือหน้าตาของเครื่องผสมอาหารยี่ห้อ Electrolux รุ่น EHSM 2000 นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก่อนซื้อก็ทำการเสิร์ชหาข้อมูลจากผู้รู้สำนักต่างๆ ว่าเครื่องผสมอาหารที่ดีควรมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง พอดีงบประมาณจำกัดจะซื้ออะไรก็เลยต้องหาข้อมูลหน่อย โดยสรุปรวมได้ว่าควรมีกำลังตั้งแต่ 250 วัตต์ขึ้นไป และมีอ่างผสมควรเป็นสแตนเลส ซึ่งตัวนี้มีกำลังถึง 300 วัตต์ แต่อ่างผสมเป็นพลาสติก ถามว่าทำไมถึงซื้อ ที่ซื้อเพราะว่ายี่ห้อค่ะ ในรุ่นที่กำลังวัตต์เท่ากันเนี่ย ตัวนี้ถูกสุด ราคาถูกสุด แล้วก็ที่ชามอาหารชามผสมเป็นพลาสติกเนี่ย ก็คือคิดไว้ว่าหัวมันถอดได้อยู่แล้ว ตัวนี้ค่ะ ตัวตีถอดได้อยู่แล้ว ยังไงเราก็ซื้ออ่างสแตนเลสมาต่างหากก็ได้ เพราะในราคาเท่านี้ที่เป็นอ่างสแตนเลสจะมีกำลังวัตต์แค่ 250 วัตต์ แล้วก็จะเป็นยี่ห้อที่ไม่รู้จักด้วย ก็เลยไม่กล้าที่จะซื้อ ก็เลยกลายเป็นตัวนี้แหละค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,690 บาท ในชุดที่ได้มาก็จะมีอ่างผสมเป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็จะมีหัวตี 2 คู่ ตัวมอเตอร์ก็จะอันปุ่มนี้ไว้ปลดหัวตีนะคะ แล้วก็จะมี <coughs> ความเร็วปรับได้ 5 ระดับ <coughs> มีปุ่มเทอร์โบ แล้วก็ถ้าจะถอดหัวตีออกก็แค่ปลดล็อกตรงนี้ ก็สามารถเอาหัวตีไปตีกับอ่างสแตนเลสเพื่อต้องการให้วิปครีมขึ้นฟูหรืออะไรก็ตามได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับผู้ที่กำลังตัดสินใจซื้อ รุ่นนี้ไม่สามารถตีแป้งเพื่อทำขนมปังได้นะคะ สำหรับเครื่องตีแป้งต้องเป็นเครื่องที่ใหญ่กว่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวเป็นตัวสุดท้ายสำหรับอุปกรณ์ที่คิดว่าแพง สำหรับมือใหม่ที่หัดเริ่มต้นอย่างเรานะคะ